สำหรับการสร้างราวบันไดนะครับ ตามรูปแบบก็ จะประมาณนี้นะครับ มีเทคนิคการสร้างอยู่เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ได้ตามแบบ ก่อนอื่นครับ ผมขอเปิดหน้าตัว โปรแกรมเปล่าๆขึ้นมาครับ โดยกดที่ New นะครับ จะเป็นหน้าเทมเพลตเปล่าๆที่ยังไม่มีตัว Family ของ Railing นะครับ ผมลองกดดูนะครับ แล้วลองสร้างตัว Railing ที่ติดมากับ Default ของโปรแกรมนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยมยาวๆธรรมดา โอเคนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเริ่มสร้างตัวบันได เราต้องทำการ สร้างพวก ไอตัว Material ต่างๆขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนแรกครับ ให้เราคลิกที่ไฟล์ แล้วเลือก New ครับ เลือก Family เราจะทำการสร้างตัว เสาขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เราเลือกที่ นี่ครับ Metric Baluster จะอยู่ใน โฟลเดอร์นี้ครับ โปรแกรม Data Autodesk RVT 2017 Family Template แล้วก็ English นะครับ แล้วเลือก Metric Baluster ได้แล้วกด Open ครับ เราก็จะได้ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นครับให้เราคลิกที่ตัว Sweep แล้วเลือก Sketch Path จากนั้นเลือก Set Work Plane เป็น Left and Right ได้แล้วกดโอเคครับ ทำการวาดเส้นผ่านครับ โดยใช้คำสั่ง Line วาด ตั้งแต่จุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้ แล้วล็อก Constraint ครับ ได้แล้วกดเครื่องหมายถูกครับ จากนั้นครับ คลิกที่ Edit Profile กด Open View กด Zoom Fit ครับ ตัวนี้ SF Zoom Fit แล้วกด Circle ครับ สร้างรูปวงกลม เมื่อสร้างเสร็จแล้วทำการสร้างเส้น Dimension ครับ DI Dimension เลือกเป็น Diameter นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่เส้น Dimension คลิก Create Parameter ตั้งชื่อเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางครับ ได้แล้วกดโอเค มาที่คำสั่ง Sweep นะครับ กดโอเคครั้ง กดโอเคครับ Finish ดูรูป before 3D view ครับ ทำการใส่ material ให้กับตัวเสาโดยการคลิกที่เสา จากนั้นเลือกตัว material ครับ คลิกที่ Associate นะครับ แล้วเลือก New Parameter ตั้งชื่อเป็น Material Baluster ได้แล้วกดโอเคครับ กดโอเค จากนั้นครับ คลิกที่ Family and Type กด New ครับ ตั้งขนาดเป็น ไปขีด50มิลลิเมตรได้แล้วกดโอเค ตัวนี้ครับเส้นผ่านศูนย์กลางเช่นเดียวกัน แล้วก็กำหนดค่าเป็น 50มิลลิเมตรได้แล้วกดโอเคครับ จากนั้นครับทำการเซฟโดยไปที่ไฟล์ แล้วเลือก Save As เลือก Family ผมขอเซฟไว้ในหน้าจอนะครับ เป็น Railing ตั้งชื่อเป็น Pipe Baluster นะครับ ได้แล้วกด Save Yes นะครับ จากนั้นครับ คลิก Load into Project and Code เราก็จะได้ตัวเสาเข้ามาแล้วครับ ต่อไปครับ เราจะทำการสร้างตัวซี่ลูกกรงนะครับ โดยคลิกที่ตัวไฟล์เช่นเดียวกัน คลิก New ครับ คลิก Family ตัวที่เป็น Top Rail นะครับ เราเลือกเป็น Profile นะครับ Metric Profile Rail ได้แล้วกด Open ครับ จากนั้นนะครับให้เราใช้คำสั่ง Line ในการสร้างเส้นวงกลม โดยคลิกที่ Line แล้วเลือกนะครับ Circle คลิกเข้าไปบริเวณกึ่งกลางหนึ่งครั้ง กำหนดค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จากนั้นครับใช้คำสั่ง Dimension ในการวัดระยะเลือกเป็น Diameter คลิกที่เส้น Diameter คลิก Create Parameter ตั้งชื่อเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง จากนั้นกดโอเคครับ ให้เรามาที่ Family Type กด New ครับ ตั้งชื่อเป็น Pipe ขีด50มิลลิเมตร Pipe Rail นะครับ 50มิลลิเมตร ได้กดโอเค ตัวเส้นผ่านศูนย์กลางครับ ปรับเป็น 50มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน ได้กดโอเคครับ จากนั้นครับทำการเซฟครับแล้วไปที่ไฟล์ แล้วเลือก Save As เลือก Family ผมขอเซฟไว้ใน Desktop นะครับ ตั้งชื่อเป็น Pipe Rail ได้แล้วกด Save ครับ กด Yes คลิก Load into Project and Code โอเคครับ เราก็จะได้ Material ขึ้นมาแล้วครับ เทคนิคการสร้างครับ คือผมจะสร้างแยกกันระหว่างตัวเสากับตัวราวบันไดนะครับ ก่อนอื่นผมจะทำการสร้างตัวบันไดขึ้นมาก่อนนะครับ โดยไปที่หน้ารูปแปลนครับ Structure Plan แล้วเลือก Stair ครับ เลือก Type เป็น Case in Place เป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ กำหนดค่า actual train depth ผมกำหนดเป็น 0.3 run y ผมกำหนดเป็น 1.2 นะครับทำการสร้างตัวบันไดขึ้นมาก่อน ขอกำหนดตัว riser เป็น 18 การสร้างบันไดขึ้นมานะครับนี่นะครับ จากนั้นจัดระยะนิดนึง ได้ลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วกดถูกครับผม ดูรูป default ที่ view จะเห็นว่ามันจะมีราวกันตกมาให้จากตัว default ของโปรแกรมนะครับ เราจะทำการสร้างตัวราวกันตกขึ้นมาเองนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวราวกันตก คลิก edit type ครับ ผมกด duplicate ขึ้นมาใหม่ ตั้งชื่อเป็นราวกันตกไปได้แล้วกดโอเคครับผม จากนั้นครับ ให้เรามาที่ Top Railing นะครับกำหนดเป็น Yes ตั้งความสูงที่ 1 เมตร แล้วคลิกที่ตัวนี้ครับ Type คลิก Edit กำหนดค่านะครับ โปรไฟล์เป็นไปเรียว 50 มิลลิเมตร จากนั้นนะครับกดโอเค กดโอเคดูครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัวปลายเรียวขึ้นมาแล้วครับ ต่อมานะครับทำการลบ ในส่วนที่เป็น รูปสี่เหลี่ยมทิ้งไปนะครับ ให้เราคลิก แล้วกด Edit Type กด นี่ครับ Rail Structure คลิก Edit เราคลิกตัวนี้หนึ่งครั้งแล้วกด Delete ทิ้งไปครับ กด Yes กด Apply ดูครับ กดโอเคนะครับ Apply ดู จะเป็นการลบตัว Railing ที่ติดกับ Default โปรแกรมทิ้งไปนะครับ ต่อไปครับเราเพิ่มตัว ชั้นราวกันตกนะครับ ให้คลิก Edit คลิก Insert ตัวแรกครับกำหนดความสูงที่ 10 เซน.1 โปรไฟล์ครับเลือกเป็น ไปเรียวนะครับ ต่อมาครับคลิก Duplicate กำหนดความสูงที่ 40 เซนคลิก Duplicate กำหนดความสูงที่ 70 เซน เมื่อได้ความสูงประมาณนี้ครับ ให้เรากด Apply กดโอเค กด Apply ครับ ต่อมานะครับ ผมจะไม่เอาชั้นตัวล่างนะครับ ให้เรากดที่ Edit แล้วคลิก แล้วกด Delete ครับ เพื่อไม่เอาชั้นตัวล่าง กดโอเคครับ ผมก็จะได้ Railing ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับวิธีการแก้ไข ตัว G Snake หรือคองูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ผมต้องการให้มันตัดตรง ให้เราคลิกครับ คลิก Edit Path แล้วก็ไปย่นระยะตัวนี้ครับ คลิกที่เส้นนะครับ แล้วย่นระยะลงมา สมมติผมสัก 90 เซนนะครับ จากนั้นก็ต่อเส้นครับ ด้วยการลากให้มันชนกัน แล้วกด Finish ครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ แนวรูปแบบที่เราต้องการ จากนั้นครับทำการเปลี่ยน ด้านนี้ ให้เป็นตัวราวกันตกแบบไป ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เราคลิก แล้วกด Edit Path จากนั้นครับกดคำสั่ง Offset แล้วเลือก ประมาณสัก 0.15 เมตร กดล็อกเครื่องหมายถูกตรง Copy Offset ไปด้านหลังนะครับ แล้วคลิกที่เส้น ปรับเป็น Flat นะครับ คือแบนเรียบ ได้แล้วกดถูกครับ สังเกตว่ายังไม่พอนะครับ วิธีการเช่นเดียวกันให้เราคลิก Edit Path เรา Offset มาอีกครั้งหนึ่ง สักประมาณ 10 เซนนะครับ กด offset ไปด้านหลัง แล้วกดถูก จะใกล้เคียงกับความต้องการแล้วครับ หากเราต้องการทำตัว Fillet Arch นะครับ ให้เราคลิก แล้วกด Edit Path แล้วเลือกตัวนี้ครับ Fillet Arch จากนั้นกำหนดค่ารัศมีครับ Radius สมมติว่าผมกำหนดให้เป็น 0.025 ผมก็คลิก คลิกนะครับ คลิก คลิก เพื่อเป็น Fillet Arch ได้แล้วกดถูกครับ สังเกตว่าตัว ราวหายไปครับ ให้เรากด Edit Path อีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือกตัวนะครับ Fillet Arch ปรับ Slope ให้เป็น Flat นะครับ ด้านนี้เช่นเดียวกัน ปรับ Slope ให้เป็น Flat 3 ตัวนี้ครับจะเป็น Flat ทั้งหมด ได้แล้วกดถูกครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ในส่วนที่เป็นโค้งแล้วครับ ตัวราวมือจับเราได้แล้วครับ ต่อไปเราจะสร้าง ตัว เสากันครับ ให้เราคลิกที่ราวกันตก คลิก Edit Type นะครับ แล้วกด Duplicate ตั้งชื่อเป็นราวกันตกนะครับ ไป วงเล็บเสา ได้แล้วกดโอเค ทำการลบ ตัวราวมือจับนะครับ ก่อนอื่นให้เราออกจากตัว นี้ก่อนนะครับ กด Cancel ออกไปก่อน คลิกเลือกตัวนี้ครับ สักหนึ่งตัวนะครับ ทำการ Copy ออกมาก่อนนะครับ Copy ออกมาไว้ด้านนอกก่อน เพื่อทำการสร้างไทขึ้นมาใหม่ หรือเราสามารถ กด Edit Type นะครับ แล้วทำการสร้าง Type ขึ้นมาใหม่ โดยการคลิก Duplicate แล้วตั้งชื่อเป็นเสานะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นให้เราลบค่า ของเดิมที่ไปโดยการคลิกที่ตัว Railing Structure นะครับสองตัวนี้เราลบทิ้งไปกด delete กด delete กด apply กดโอเค ตัวนี้ครับ top rail เราไม่เอาคลิกนะครับ กด no จากนั้นครับให้เราคลิก ที่ Baluster Placement Edit ช่องนี้ครับเราไม่ต้องการเปลี่ยนค่า ตัวนี้ครับสำคัญตรง Start Post เราเลือกเป็น Baluster Pipe ที่เราสร้างขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย ตรง Base ครับ ปรับเป็น Host ตัว Top ครับเป็น Host เช่นเดียวกัน Host คือให้มันยึดติดกับตัวบันไดนะครับ ต่อมาครับตัว Top Offset ความสูงให้เป็น 1 เมตร ให้เป็น 1 เมตร ให้เป็น 1 เมตรนะครับ ได้แล้วกดโอเคครับผม กดโอเค เราก็จะได้ตัวเสาขึ้นมาแล้วครับ ต่อมาครับ เราทำการลบตัวเสาตัวนี้ทิ้งไปครับ โดยการคลิกแล้วกด delete จากนั้นครับสร้างตัวเสาขึ้นมาใหม่ โดยการคลิกที่แถบ Architecture เลือก Railing ครับ กด Drop down ลงมาเลือก Place on Host เลือก Type เป็นเสา แล้วคลิกที่ตัวบันไดครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้เสาขึ้นมาแล้วครับ ต่อมานะครับวิธีการปรับละเอียดใจความสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่หน้า Reference Plan Level 1 นะครับ จากนั้นผมสร้างเส้น Reference Plane ขึ้นมาก่อน กด RP นะครับ RP หรือตัวนี้ครับ Reference Plane ผมทำการแบ่งตัวที่จะวางเสานะครับ ให้พอดีกัน นี่ครับผมวางเป็นตำแหน่งเสา สมมุติว่าประมาณนี้ครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง dimension ในการจัดระยะ ปรับขนาดสเกลให้เล็กลงนิดนึงครับกด EQ กด EQ กด EQ นะครับ จากนั้นครับให้เราทำการคลิกเลือกในส่วนที่เป็นราวมือจับนะครับ กด Hide ทิ้งไป HH นะครับ หรือคลิกตัวนี้ครับ Hide Element Hide ไปก่อนนะครับ จากนั้นครับให้เราคลิกที่ View Range เพื่อกำหนดการมองเห็น ปรับ Offset ครับ ผมปรับเยอะๆเลยสัก 10 เมตร ตัวนี้ก็สัก 10 เมตรเช่นเดียวกัน แล้วกด Apply ครับ กดโอเค ตัวนี้ครับผมปรับเป็น wireframe ตัวนี้ปรับเป็นไฟล์ แล้วผมคลิกที่ตัวเสาครับ เมื่อคลิกที่ตัวเสาแล้วให้กด Edit Path ครับ จากนั้นใช้คำสั่ง Spin นะครับ เพื่อตัดบริเวณที่เป็นจุดตัดเส้น reference ตัวนี้ครับ ผมต้องการวางตำแหน่งเสาตัวนี้ผมคลิกนะครับ เพื่อวางเป็นตำแหน่งเสา ลองดูนะครับว่าจะได้ตามต้องการหรือเปล่า แต่ละกดโอเคครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นตำแหน่งเสาให้เราแล้วครับ ตัวนี้ครับ ถ้ามันชิดเกินไปเราสามารถปรับค่า offset ออกไปได้ หรือเราจะสามารถดูรูป 3D View ได้นะครับ โดยการกด Default 3D View เพื่อดูว่าเหมาะสมหรือเปล่า นี่นะครับ ได้ลักษณะประมาณนี้ ผมต้องการ offset ตัวเสาออกมาอีก เราคลิกที่เสา แล้วกด Edit Path กด Offset ครับ สัก 10 เซนได้แล้วกดถูกครับ จะสังเกตเห็นว่าเสาตัวนี้อยู่ใกล้กันเกินไปนะครับ ให้เรากด Edit Path ผมทำการลบออกไป1เส้น แล้วกดต่อเสาครับ โดยใช้คำสั่ง tr นะครับ ต่อเสา จากนั้นกดถูกครับ เราทำการแบ่งเสาใหม่ โดยกลับไปที่หน้า reference level 1 นะครับ แล้วคลิกเสา คลิก edit path ผมจะทำการตัดเสา เฉพาะบริเวณนี้ครับ กด spin 1ต้น 2 ต้น พอนี่ครับ ตัดเป็น2ช่วง ช่วงที่1 ช่วงที่2นะครับ ลักษณะประมาณนี้ ตัวด้านบนก็เช่นเดียวกัน ทำการแก้ไข เป็นช่วงที่1 ช่วงที่2ยาวสุดเลย นี่ครับ ได้ประมาณนี้ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 จากนั้นกดถูกครับ เห็นได้ว่ามีเสาโผล่ขึ้นมาต้นหนึ่งครับ วิธีการแก้ไข ให้เราคลิกที่ตัวเสาอีกครั้งหนึ่งแล้วกด Edit Path แล้วเลือกตัวนี้ครับ ด้านหลังปรับเป็นแฟลตนะครับ ให้แบนเรียบได้แล้วกดถูกครับ เสาก็จะหายไปแล้วครับ จากนั้นดูรูป Default 3D View เห็นไหมครับ ก็จะได้ลักษณะรูปแบบใกล้เคียงกับที่เราต้องการนะครับ ต่อมาเราก็ทำการปรับละเอียด อย่างสมมุติว่าเราต้องการให้เสาอยู่บริเวณกึ่งกลางตัวนี้ครับ เราก็คลิกที่เสา แล้วกด Edit Path แล้วก็กด Offset ไปครับ ค่า Offset ประมาณนะครับ โอเคไหมครับ ตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน วิธีการคล้ายๆกันนะครับ กด Edit Path เรามาดูรูปแปลนนะครับ หาตำแหน่งตัดเสาโดยใช้คำสั่ง Spin นี่นะครับ Spin ตัดเสา Spin ตัวนี้ครับผม แล้วลองกดถูกดูครับเห็นไหมครับ เสาก็จะเป็นลายเดียวกัน ดูรูปด้านข้างครับ เห็นไหมครับ เสาก็จะเป็นแนวตรงกันหากเราต้องการให้ตัวราวมือจับด้านบนนะครับ ยื่นออกไปเล็กน้อย ให้เราคลิกที่ตัวราว แล้วเลือก Edit Type ครับ กดนี่ครับ Type แล้วคลิก Edit ปรับตรงนี้ครับ Extrusion Style สมมติว่าผมปรับเป็น Post แล้วกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราปรับเป็น .15 กด Apply ดูครับ กดโอเค กด Apply ดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะยื่นออกมาแล้ว หากไม่ใช่รูปแบบที่เราต้องการ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตรง Type แล้วปรับเป็นลอง for ดูนะครับ for ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็น wall wall ก็ประมาณนี้ครับ อยู่ที่เราต้องการว่าต้องการลักษณะไหนครับ ก็ปรับในบริเวณตรงนี้ครับผม นี่นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัว บันไดที่เราต้องการแล้วครับ สำหรับการใส่สีบันไดนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวนี้ครับ เฉดปรับเป็นเฉดก่อน แล้วสีแล้วก็ใส่ Material ธรรมดา สมมติว่าราวมือจับนะครับ ผมคลิก Edit แล้วก็ตัว Rail Structure ตัวนี้ครับ Material เราใส่ไปเลย ใส่เป็น Railing ไม่มีนะครับ ทำการ Create ขึ้นมาใหม่ คลิกไฟล์ Create New Material คลิกขวา Rename ตั้งชื่อเป็น Rail ขอ Duplicate จากตัว Metal Steel มานะครับ นี้ เป็นสแตนเลสนิดนึง กด Apply ครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ปรับเลือก Apply โอเค ตัวนี้ครับ เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ สีขึ้นมาแล้ว ต่อไปนะครับ ตัวเสา ให้เรามาปรับตรงนี้ครับ Family Railing Pipe Baluster ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ตัว Material นะครับ ก็เลือกไป อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับขนาดได้โดยการดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ครับ สมมติว่าผมปรับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 0.1 นะครับ เสาก็จะใหญ่ขึ้น เราก็สามารถปรับขนาด จากตัวนี้ได้นะครับสำหรับ การปรับขนาดของเสา ถ้าต้องการปรับขนาดตรงตัว Railing นะครับ เราคลิกที่ตัว Railing แล้วเลือก ตัว Railing เป็น Top Railing นะครับ Profile นะครับ Pipe Rail ระดับบนคลิกที่ Pipe Rail นี่ครับ สมมติว่าปรับเป็น 0.1 กดโอเค เห็นไหมครับ มันก็จะใหญ่ขึ้น ตัวนี้เราสามารถปรับค่าได้ ต่อมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ ค่อนข้างจะผิดกันพอสมควรนะครับ เรื่องการนับขั้นบันได ให้เราดับเบิลคลิกที่ตัว Level 1 วิธีการใส่ ตัวเลขขั้นบันไดนะครับ ให้เราคลิกที่ Annotate แล้วเลือกนะครับ Trace Number คลิกใส่ลงไปเลยครับ ตำแหน่งกลางหรือตำแหน่งริมก็ได้ นี่นะครับ สังเกตว่าตัวเลขขั้นนะครับ จะเป็นเลขคู่เนื่องจากตัวโปรแกรมจะนับ เป็นขั้นแนวตั้งนะครับ riser เป็นลูกตั้งนะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก Track Type เป็น Train ซะนะครับ อย่างตัวนี้ก็ Track Type ก็เปลี่ยนเป็น Train ครับ มันจะนับแค่ 17 ขั้น เราก็จะได้เลขคี่ออกมาครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะสามารถได้ตัวบันได ตามแบบที่เราต้องการแล้วครับ หากมีคำถามสงสัยก็ ทิ้งไว้ข้อความด้านล่างนะครับ โอเคครับผม สำหรับการสร้างตัวบันได